ก็สวัสดีคนที่มีตาดูหูฟังจมูกดมทุกคนนะครับผม วันนี้ เป็นกล่อง ฤดูร้อนนะ ซึ่ง จากครั้งก่อนที่ค้างไว้ยังไม่จบนะ เกือบจบแล้ว ก็คือจะเอาเวลห้ารางวัลเวลห้านะ การันตีบวกแปดพร้อมเงิน ยี่สิบ เอ็ม ยี่สิบ กว่า เอ็ม เยอะอยู่นะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับคนที่กดไลค์และกด ติดตามด้วยนะสำหรับครั้งก่อนนะที่บอกไป ครั้งก่อนบอกไปก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจำนวนเท่าไหร่นะ คือ ยังไงผมก็ต้องเปิดอยู่แล้วนะ เพราะมันต้องเปิดให้สุดอะถ้าไม่สุดมันก็จะหยุดไม่อยู่นะ มันต้องเปิดให้ ไม่หายค้างคาใจอย่างเงี้ย อยากรู้ว่ามันจะได้บวกแปดแบบดีๆบ้างไหมอะไรเงี้ย แพ็คพวกเนี้ย ผมก็เติม เอฟ ซี เรียบร้อยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยสำหรับสุ่มเลือกนะ สุ่มรางวัลกล่องสามอย่าง ไป เอาอันบนก่อน อันดับแรก เปิดก่อนได้เปรียบ ยังไง ทำไมมันช้า ทำไม เพราะอะไร โอ้โห ยังไง ต่อดิ กล่องล่าง ขอดีๆหน่อย อืม ต่อไปก็เป็นแพ็คเงินเหรอ ห้าพัน ว้าว อ้าว ได้บวกแปด มาว่ะ อ๋อ อันนี้มีเลือกต่อ มีเลือกต่อ A B C A อะไรอะ B C อันนี้เราเอา C ไปแล้วนะ อันนี้เป็น A นะครับผม A ผมว่าจะน่าจะพอนะ สำหรับอันนี้นะ เปิดแค่ A พอผมอะนะครับผม เพราะผมคงไม่เปิดเพิ่มนะสำหรับอันนี้นะ ก็กล่าวว่าเราก็เป้าหมายคือบวกแปดแล้วนะ บวกแปดของแพ็คเมื่อกี้นะผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้นักเตะอะไรนะครับผม ไปลุย ไหนๆมาแล้วก็เปิดสัก นิดนึงนะ เพราะมันใช้แค่ร้อย เอฟ ซี เองนะครับผม ไหนๆมาแล้วก็เราก็จัดซะ สักหน่อยสักเวลหนึ่งพอ อันนี้ ไม่เอาเยอะ สองร้อยใช้สองร้อย เอฟ ซี เอาเวล เราเอาเอาบวกห้าแค่นี้พอ อันนี้เป็นลุ้นบวกแปดพอแล้ว ห้าร้อย เอฟ ซี นะสำหรับวันนี้ก็พอครับ เพราะผมจะเอาไว้ เปิดแพ็คอื่นด้วยนะ แพ็คหน้าอะไรเงี้ย
Okay.
เอาไว้ครั้งหน้าละกันนะสำหรับครั้งนี้เราไม่ได้จะมา เป้าหมายเราไม่ได้จะเอาเพิ่มนะ เอากล่องเพิ่มนะ แต่เราจะเอาแพ็คที่ค้างไว้นะสำหรับครั้งก่อนนะ เวลห้าเดี๋ยวเราไปชมกันว่าจะได้นักเตะอะไรเจ๋งๆเจ๋วๆมั้ง ลุย นี่ก็เป็นแพ็คที่ลุ้นมาแล้วก็ มีแพ็คภารกิจด้วยนะที่ผมทำรายวันผมยังไม่ได้รับด้วยนะมันผสมอยู่ในนี้นะ อันนี้เป็นการันตีบวกห้าที่เราเอ้ยการันตีบวกแปดสิที่เราจะเปิดวันนี้นะผม รับทั้งหมดอันดับแรกรับไปก่อนเปิดบวกแปดก่อนเลยและกังและนี่ก็คือแพ็ค เอส พี แอล บวกแปดการันตีนะผมได้แน่ๆบวกแปดอะ แต่ว่าได้ตัวแพงตัวดีมากดีน้อยก็แล้วแต่ดวงนะ เพื่อการเสียเวลาไปลุยกันตัวนี้ถ้าได้มาก็เจิมเลยนะบอกเลยขอแบบสวยๆงับๆวางๆยาว อังกฤษ แบ็คขวา ใครอ่ะ อังกฤษ โอ้โหสิบสามล้าน โคตรจะคุ้ม โอ้โหแบ็คขวาอังกฤษ ดีสเปนโอ้โหใครไม่รู้แหละ เล่นให้สเปอร์ด้วย และเรื่องของเรื่องไม่ใช่นั้นเราประเด็นคือโคตรถูกเกลือว่าเค็มแล้วอันนี้เค็มกว่าสิบสามล้านซื้อเองก็ได้ จริงนะไม่ต้องเปิดแพ็คก็ซื้อเองเลยดีกว่าถ้าจะมาเงี้ยเต็งแก้วเลย อย่าเอาแบ็คขวาไป test ระบบกันนะผมว่าจะเจ๋งแก้ว ตามราคาหรือเปล่า ราคาแค่นี้อาจจะเก่งกันเลยนะใครไม่รู้ปะไปลุยกันเลยดีกว่า go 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 มาเริ่มเกมมานะผมก็ในชุดสี เขียวค่อนข้างว่าสีขาวนะผม
เอดานาซา
นี่นะคนนี้นะแบ็คขวาคนนี้ที่จะ test ระบบว่า
โรดิโก้
จะแข็งแกร่งแค่ไหนแล้วก็ รักษา สกอร์ ช่วยเพื่อนได้มากแค่ไหนนะ
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
สำหรับนักเตะคนนี้ สวยบายหนึ่งศูนย์ก่อนเลยเบเซ
คาริมเบนเซม่าทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
เปิดฉากมาก็ไม่ถึงห้าทีก็ยิงกันเลยนะ
ลูกปัสแบบนี้ ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับ
หลักๆเราไม่ได้จะยิงสกอร์ให้เยอะอะไรมากมายนะ
ว่าสถานการณ์จริง ประตูขึ้นนำหนึ่งศูนย์
เราจะเน้นแบบว่า test นักเตะว่า ประสบการณ์ ทางไหนดีสุดสำหรับนักเตะคนนี้สเปนนะ สเปนชื่อแต่เป็นทีมชาติอังกฤษนะผมเล่นให้ประเทศอังกฤษ
ลูดิเกอร์แย่ง
กันไว้ใจเย็นน่ะค่อยๆเข้าบอล ใจร้อนนอนที่แคบเสมอไปไป
ผู้เล่นกระจายตัวออกไป
สวย
ดักบอลได้ทำให้
รอฝั่งตรงข้ามพลาดอ่ะ
คู่แข่งเสียการครองบอล
ต้องมีแหละฝั่งตรงข้ามพลาดอ่ะเราก็พลาดด้วยนะ
เมนดี้
อย่างเช่นจังหวะนี้ถ้าเล่นเกมตามจังหวะฝั่งตรงข้ามก็จะ ทำให้เราเสียบอลง่ายนิดนึงเราต้องใจเย็น
เบนเซม่า
โอ้โหฮาซา สวย สวย สวย
โทนี่โครส
มา ดึงไปหนึ่งเต็บ อ้อติดได้อยู่ ได้อยู่โอ้โหส่งไกลเกินมองแค่นี้ส่งไปนู่น สวยอ่าช่วยเพื่อนหรือเปล่าไม่ช่วยหรอกบอลเข้าทางพอดี
โรดิโก้ โทนี่โครส
แหม เหมือนจะเบนไปทาง นักเตะใหม่มากเลยนะผมเนี่ย เบนให้ดูดีไงราคาถูกดีไง
เมนดี้
แต่จริงๆแล้วอ่ะ อย่าดูที่ราคาครับต้องดูที่ความเก่งกาจ
โรดิโก้ เอดานาซา
ว่าเขาเก่งแค่ไหนนะ
ทีมนี้
เพื่อราคาถูกและเก่งก็มีนะ
เล่นได้อย่างเข้าขาเต็มที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้
จริงหรือเปล่าไม่รู้
โรดิโก้
ต้องใจเย็นหน่อย ไม่งั้นเราจะ ซวยเอาได้นะ โอ้ฟาว
เขาได้ฟรีคิก
อย่างเงี้ยแหละลูกที่ต้องการ
มันเป็นตำแหน่งที่น่าลุ้นมากเหมือนกัน
ลูกที่ต้องการเลยแหละแบบเนี้ย ขอปั่นสวยๆ
ลูกนี้ติดบล็อกของแรกคว้าไว้ได้
ติด
ไม่ผ่านกำแพง
ติดกำแพงนะ ได้ปั่นลูกนี้ก็ สบายไปผู้สาวโต อ่าส่งคืนก็เสร็จ หวานหมูสิครับรออะไรล่ะ
โทนี่โครส
ตู้หมูตู้หมู ปั่นลูกนี้โอ้โหเลียดเกิน
เขาได้ลองยิงอีกแล้ว จบครึ่งแรก
จบครึ่งแรกไปอย่างว่องไว แป๊บเดียว
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอัชพงศ์ศรีมา
ครึ่งแรกโคตรไวเลย โอ้โหโรดิโก้ขอ speed โชว์
ยิงได้เฉียบขาด
โอ้โหติดลูกนี้น่าปั่นจริงๆนะไม่น่ารีบเลย
เตะมุมโดยโทนี่โครส
ใจเย็นก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะลูกนี้
ยอดเยี่ยมมาก
เอา กลับดิรออะไรอ่ะ ใจเย็นใจเย็น โอ้โหยาวลำยาว
เขาผ่านไปแล้ว
ได้บอลสวย โอ้โหช่วยไว้กองหน้าต้องวิ่งลงมาช่วยอ่ะคิดเอา หืมผมรู้แล้วแทงจังหวะนี้
ระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
นั่นไงอย่าหลอกอย่าล้อหลอก ครับอย่าล้อหลอกใช่ไหม
โรดิโก้
โหนี่โหนี่
เขานิ่งมากแม้ว่าจะถูกโอกาสมาเติมแล้ว
ปั้นโอ้โหสวยลูกนี้หลุดไป ฝั่งเม็ดพูนสวัสดิ์ไป
ความสามารถสุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
จังหวะนี้ ตีโบบอก
จากบอลเข้าประตู
ให้ไปรับเถอะ
ประตูแล้วครับเยอะ
ให้ยาโอโหสิกาไปรับเด้อ
ประตูที่สวยงามเลย
ลูกเนี้ย
ทางแบบนี้ไม่มีโอกาสสำหรับผู้รักษาประตูเลย
ต่อยโคตร ผู้สาประตูก็รับไม่ไหวนะ
ยิงทิ้งห่างไปสองประตูต่อ
คือมันใกล้เกินไปอ่ะก็พูดตรงๆอ่ะ
เล่นบอลอย่างชัน
สับสับสับเขาเรียกว่าสับ
พาบอลบุกขึ้นหน้า
ยิง ตรงตัวไป
เล่นอะไรเป็นเกมที่ยอดเยี่ยม
โทนี่ อ้าวพลาดอ้าวล้ำมาเนี่ย ล้ำมานี่ล้ำมานี่
โอ้ลูกนี้แรงเกินไป
ไม่ล้ำด้วยรีบยิงเกิน สวย นี่ดึงไปดึงเตะไป
โรดิโก้
โอ้โหเพื่อนไม่เติมแล้ว
โซล่า
โชว์ให้โชว์ จะวัดความเร็วเวล่ะแค่นั้นแหละ สวยมาดิ เป็นไง ไวกว่าเฮ้ยผมรู้สึกว่าแบ็คขวาตัวนี้
โรดิโก้ เล่นได้ดี
แหล่วิ่งไวยังไงไม่รู้นะหรือไม่ค่อยได้วิ่งไม่รู้ แต่วิ่งไวจริงนะ ผมรู้สึกได้แค่นั้นแหละ อย่างเดียวที่รู้สึกตอนเนี้ย
จังหวะที่ เข้าทำลายเกมอย่างหนักครับ
เพราะยังไม่มีจังหวะแบบแย่งแบบตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ย
วิลเลียน
ก็รู้สึกไปก่อน
เหลืออีกเก้านาทีก็
เอาความรู้สึกนะ
จะครบเก้าสิบนาทีแล้วครับ
บอกเลย แบบไวอะ ไว ไวจี๊ด
โอ้โหยิงลูกนี้
ยังไงจังหวะนี้ ฝั่งตรงข้ามต้องเอาหน่อยนะเอาหน่อย
วิลเลียม
เออเออเออฟาว
บอลได้ลูกฟรีคิก
เล่นเร็วไหมเล่นเร็วนะเล่นเร็วไหม ได้ไงพอโดนนำไงต้อง
พวกเขาพักไปเล่นลูกฟรีคิกเร็ว
เล่นเกมนิดนึงฝั่งตรงข้าม
หนึ่งครั้งที่
แต่เราไม่ต้องอ่ะเรานำแล้วไงแต่เราต้องอย่าเสียสกอร์
พวกเขาทำได้ หลุดบอลมาที่โคโลโลเซ่
ไม่งั้นใจฝ่ายตรงข้ามมานะ
เขากำลัง
โอ้ฟาว
ฟรีคิกจากตำแหน่งนี้
โอ้ระยะอันตรายเนี่ยลูกนี้ถ้าฝั่งตรงข้ามจะยิงโอ้เล่นเร็วด้วย
วิลเลียม เกือบผู้หลักเขาก็เดินหน้าได้
มั่นใจมากฝั่งตรงข้ามเฮ้ยเกมรับ
ได้โอกาสแล้ว
เกมรับอย่าหลวมเกมรับอย่าหลวมนะ
วิลเลียมทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ
อันนี้หลวมเองนะก็โดนไป
ตีเสมอมาแล้วครับห่างแค่ประตูเดียวเห็นคนกำลังกันฟันเลยนะครับอยากจะได้ประตูนี้
ไม่เป็นไร จบเกมเราก็ชนะอยู่ดีแหละ รู้มืออะจังหวะเนี้ย
น่าเสียดายนะครับช่วงเวลาที่เหลือในเกมนี้
เราเหมือนไปผ่อนเกินไง เหมือนผ่อนคันเร่งอะไรเงี้ย
เป็นประตูที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดราม่าจริงๆครับต้องให้เครดิตกับพวกเขาที่ไม่ยอมย่อท้อ
มันก็โดนดิ รออะไรอ่ะ นี่ เป็นไง ก็ครั้งนี้คงต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะสำหรับแบ็คขวา ชาวอังกฤษคนนี้นะครับผมนะเล่นให้สเปอร์ด้วยนะแต่ผมไม่คุ้นนะคือผมไม่ได้เชียร์สเปอร์อะไรอย่างงี้เนี่ยแต่สำหรับผมถือว่าไวความไวนี่คือผมเห็นอะผมรู้สึกได้เลยอะว่าไวไวจริงถ้าใครอยากได้นักเตะไวๆอะต้องคนนี้เลยผมว่าไวนะแบบเอาไปเติมอะ แบบแบ็คขวาเติมขึ้นช่วยเพื่อนเนี่ยด้านบนเนี่ยผมว่าได้อยู่นะสำหรับคนนี้นะแต่วันนี้คงต้องจบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้โอกาสหน้าเปิดแพ็คอะไร test นักเตะอะไรทำอะไรก็ติดตามไว้เลยนะ แล้วไปเจอกันครั้งหน้าไปแล้วครับผมเจอกันครับ